ฮัลโหลยินดีต้อนรับทุกคนสู่เกมไปครับกับวิดีเกมที่มีชื่อว่า Bed War กับเซิร์ฟ FC Cosmo นั่นเอง ตอนนี้อยู่กับด่าน Cuber อ่าฮะ โอ้เดี๋ยวก่อน4 5 6 7 8เดี๋ยวเราคุมเตียงด้วย เล่นแบบนี้มันจะไม่มีผู้เสียสละคุมเตียง ก็ no problem ปึ๊ชปึ๊ชอาร์ช ปึ๊บ โอเค อ๋อ มีคนคุมเตียงแล้วอ๋อฮะนายหล่อมาก รู้ไหม
น้ำมะพร้าวไอ้ยะน้ำมะพร้าวล้วนๆอ่ะ มันกินวันละแก้ว
ไปถึงยังวะ
อ่ะโอ้ my god ยืนยืนนั่งรับดีๆจ้ะก้มไม่ได้ปวดหลังเอาปะ กินแล้วแก้วออกมาหมด
แค่มีเสียงเข้านิดนึงก็ขออภัยด้วยเล็กน้อยเนาะ โอเค let's go กรอบเรานูมากอะลืมครับ โอ้ยเพื่อนจัดดิ เดี๋ยวเรามีของแต่เราไม่ใช้ โอ้ เจ็ดว่าดัดมาก โอเค เดี๋ยวเราก็ขึ้นทีเดียว โอเค โอ้นั่นไง นั่นไง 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 น้อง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  เฮ้ยรอดว่ะ เฮ้ยอยู่ดีๆก็รอด เนียนอยู่ตรงนี้ไปก่อนละกัน No, don't hurt me. สีอะไรวะ เมื่อกี้สีอะไรโดนให้นี่เตียงวะไม่ใช่สีเราใช่ไหม โอเค ดับก่อนละกัน เพราะว่าธนูเดี๋ยวเราจะไปกบดานอยู่ข้างล่างน่าจะยังไม่ต้องใช้ธนูสักเท่าไหร่เนาะ ตัวนั้น Ender Chest ก่อนละกัน โอเคเราเล่นแบบ ซีเรียสนิดนึง แกเล่นถึงกี่โมงวะ จะว่าไปแล้วก็ลองใช้แบบนี้ดูดีกว่า มันจะง่ายขึ้นป่ะเพราะมันจะขึ้นมาให้เลย โอเคโอ้ยตัวนั้นนิสัยดีจังโอ้โหเกลียดกินมัน โอ้ my goodness
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมซีคริสอีกครั้งนะครับกับ Minecraft มินิเกมครั้งนี้ครับผมมาเล่นสด
ได้ว่ะ
ไม่ใช่ที่ Twitch แต่เป็นที่ YouTube ครับครั้งนี้ไม่ได้ แล้วผมมี Ender Pearl ดีมากใช่ครับครั้งเรากลับมาเล่น Skywar กันอีกครั้งหนึ่งไม่มีโอไม่เป็นไร
มาวัดกัน
ไม่เป็นไรเพราะผม
อุ้ยได้แล้ว
ค่อนข้างโอเคครับแต่ถ้ามีดาบนี่เจ๋งมากเลย โอเค
อย่าเก็บทอง
มาเล่นต่อเลยได้ ไม่เชื่อ
เร็วๆพวก
ไม่เป็นไรครับ
รีบ แล้ว
วันนี้ผมอาจจะไม่ได้อ่านในแชทนะครับถ้าใครพิมพ์อะไรมาก็ต้องรีบหน่อยใน
หลบไป
YouTube
โอเคเจ็ดว่าดัดมาก โอเค
ผมไม่ชินมือ ทำไม อ๋อโอเคออกแล้ว
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาให้ Ender Chest ของเราก่อนก็ได้นะ
เนื้อ ด้วย ไม่ยก
ส่วนรวมต้องมาก่อนเสมอ
ตามไป อะไรมากมาย ของเราก็มีดีครับ ของเรามีค่อนข้างโอเค
ผิด
ไม่ผมทิ้งหมวกไปแล้วทำดีมากทำดีมากครับ และ
เบาเสียงหน่อยเด้
เอ็มเลย
ถ้ามีเสียงรบกวนนิดนึงก็ขออภัยด้วยเนาะ ที่บ้านแขกเยอะแขกเยอะ
มี
แขกเหรอ มาจากอินเดียโดยเฉพาะ เอาทีมเรานี่ว่าหวี
เรียบร้อยไหม
พับทาง
เรียบร้อยแล้วครับผมได้ไปผมได้คะแนนผมได้3คะแนนไปเรียบร้อย แต่เรามาวอลกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอ วันก็ไม่ให้ฉัน
โอเคทีนี้เราเริ่ม นะครับผมต้องการอะไรต้องการ แล้วก็
Love you very much เดี๋ยวฉันจะเอาของโหดมาให้นะ
ต้อง
เพื่อนายอยากออก
อาหารเข้ามา
โอเค
ตรงกลาง
เจ็ดว่าดัดมาก
ยังไม่มีใครไปครับ
แล้วก็สำหรับด่านนี้ครั้ง
เพราะว่า
ก่อนที่จะมาเล่นตานี้เนี่ยเล่นไปแล้วตาหนึ่งนะก็แบบมีทริคใหม่ในการขุดเตียงเย่
เข้า
สร้างกล่องลับเหรอฮะจะสร้างกล่องลับเหรอ <laughs>
แล้ว
โอ้เพื่อนโคตรดีอ่ะนี่พูดเลย
ยังไม่มีคนลงมาข้างล่างอะไร ที่ผมบอกว่าได้มา อยากพูดเป็นแบบ ใช่ครับผมได้แค่
โอเค
ไม่ได้ขับวิดีโอเลย จะไม่ดี คนไปไหน ขับวิดีโอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ปั๊บปั๊บ
ขอวันนะจ๊ะ เราจะเอาไปคราฟไอ้นี่
เ
โอเค
ผมต้องการ
เฮ้ยตบกันเหรอ เฮ้ยช่วยเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ก็คนละสีกับเรานี่หว่าลืม
ปั๊บ ไม่ต้องแล้ว ไม่รู้ปั๊บ
ไม่มีของแล้วยังจะเล่นอีกเนาะ
สาม
พักหายใจก่อน เดี๋ยวก่อนนะเราอยู่สีอะไรสีเขียวโอเคตบทุกตัวที่ไม่ใช่สีเขียวนะพีซ
ยังไม่มีใครไป ต้องระมัดระวัง
วัดอีนี่รู้จังเลยวะ
เติม
เนี่ยตายที่แล้วละ
มาไปแล้ว3 คน
No ฟัก
ปัญหาอย่างหนึ่งคือความแรงครับเป็นบางช่วงที่ไม่ได้บ่อยมาก มาเข้ามาตัวเองก่อนแล้วกัน โอเคเอาล่ะทีนี้ ปิดไฟ
ใคร ไม่มีใครช่วยเราดันกลางเลยโว้ย
ใต้
เบื่อโว้ย
ใต้
ทำไมไม่ช่วยกันโว้ย
นะ
สีเรามันคุมแต่ไดมอนด์วะมันไม่คุมทองอะ
น่ารัก
ปึ๊บโอเค
มีคนทางซ้าย เขากำลังวางบล็อก ผมมีไข่ไก่บล็อกนั้น
ผิดอ่ะ โอ้ my goodness ครับผิดเล็กน้อยเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ
นั่นไง ว่าแล้วอะไรสักอย่างนะสโนว์บอลเมื่อกี้นี้ แต่เราได้หมายแล้วล่ะ ของแค่
ฮะมึงได้เสื้อไดมอนด์แล้วเหรอ
เฮ้ยไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเพื่อน
กล่องนี้อะไรอ่ะ ไอรอน
แล้ว และก็ ทาง เฮ้ยเพื่อนทำอะไรโอ้
โอเค again again
ไม่เอา
แต่เมื่อกี้ไม่ชินจริงๆโอเคเดี๋ยวเราใช้แบบปกติดีกว่า
ไม่เอาทำอะไรแบบนั้น ว่าไงเพื่อนสนใจทำต่อไหมชาญอ่ะเพราะเรามี snowball แล้วตอนนี้
มึงไปคุมข้างล่างบ้างก็ได้เว้ย
ตัวอาหารนี้ด้วย กัน โอเค ไปนอนซะนะไม่ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ใช่ครับผมสามแพ้จากการ
กลับไปครับธนูแป๊บ
ตัวร้ายกาไปแล้วหนึ่งคน
คือบางทีเนี่ยเรารักเพื่อนก็ดีแต่ว่าก็ต้องให้เราเหมือนกันนะ <laughs>
อย่าพลาดที่มาตอนนี้
โอเค
วิ่งตกไปได้ นี่ใจเย็นใจเย็น
ข้อมือลวนมือลวน
ไม่ได้ไม่ได้เราต้อง โอเค เพื่อน เท่าไหร่ โอเค แล้ว มีมา
เออีกตัวเงียบเลยเว้ย
วันนี้กี่คนนะ3 คนไม่เห็นคนไหนมา
ใครทำเพื่อนฉัน
เราจะได้ของโหมดนี้ Rainbow Snowball แล้วก็ลาวาครับน้ำแล้ว ก็
No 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 ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดเดี๋ยวไอจัดเอง
แล้วก็
จัดเรสดีไหม
เก็บ
บอกแค่นี้ก็พอไหมวะ
เก็บ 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 ครับ หลังจากนั้น
แป๊บนะตรวจก่อนปุ๊บ
อย่างลาวาแล้วก็ไม่
เราไปตกตรงนี้ดีไหมเออใช่ใช่ใช่มันจะมีทริคหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะลองกันว่าเราจะทำได้หรือไม่อย่างไร ไปขอละกันนะ
เขาทำแบบนั้นมาสักทีใช่ไหมเขาตกไปหรือเปล่าเขา โดนนั่นน่ะ ไม่ได้โดน
What are you doing?
เรามีเพื่อนเราไม่มีอะไรแล้วมีดาบมีดาบเพื่อน
โอ้
แต่ว่าเราจะเอา
โคตรไปตาม
เฮ้ยเฮ้ยเขาเป็นทีมด้วยน่ะไม่เขา ไม่ได้แบบ เฮ้ย ว่าเขาจะทำตามเราใช่ไหม เหลือสองคนนี้ใช่ไหมโอเคแล้วครับ ด้วยการ เล็ง
มันไม่เห็นเราเหรอ โอเค เจ็ดระดับมาก เรายังไม่ได้ใช้ทริคของเรา โอเค no problem
เกมใน ครับไม่ได้พูดนาน ในครั้งนี้นะครับมาเล่น Skywars นะครับในเซิร์ฟเวอร์
เอ้า
ที่ตอนแรกมันไม่เป็นแบบนี้ แล้ว เริ่มต้นก็จะมีให้เรา
ในเอามันเอาไปใช้ได้เหรอเพื่อน เขาจะไปติดให้เราว่างั้นเหรอ
ปกติ ถ้าผม เซิร์ฟ
แนะนำนะถ้าจะยิงแบบที่เป้ามันนิ่งเนี่ยให้เราใช้แบบนี้มากกว่า
ความแม่นยำ ปั๊บ ชาร์ปเน็ต โอ้ผมคิดว่านี้น่าจะแรงกว่าแต่ไม่แน่ แต่เป็นโอ้เป็นแรงกว่าครับแรง ได้เหลือ
กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราอยู่สีอะไรวะ นะ โอเคโอ้ย มึงยิงมาได้ยังไง โอเคเดี๋ยวเราขอใช้มั่ง ไม่อย่าบอกนะว่ามึงใช้ไปแล้วอะ อ๋อยัง โอเค โอเคตอนนี้ของเราพร้อมนะ เดี๋ยวขอใช้สายตามองแบบ
วิ่งหนีแล้ว
ไปตกตรงนั้นน่าจะดี ไม่ได้วะเออได้ไปตรงนั้นแล้วก็อ้อมไปเออแต่เดี๋ยวก่อนนะ มาตรงนี้แล้วโดดเข้าตรงนี้ดีกว่าถ้ามันไม่เห็นอะนะก็รอดไป ก็ตอนนี้กำลังซื้อยศฮีโร่นะ 75,000 ตอนนี้มี 60,000 ต้นๆแล้ว
เขาเอเรโปรมาครับแล้วก็ตกมาชนะผมไปก่อนกัน เรามาต่อครับผมกับเกมที่2แบบนี้ค่อนข้างจะใหญ่ สองคนคน นี้ เราด้วยเขาจะมีทั้งหมดตอนเริ่มต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ว่า วัน กรอบครับ เปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องเขียนว่าอะไรครับ
อิซี่หนี เอา ทำไมมันมีธนูวะได้ข่าวว่าไอ้ตัวนั้นมันตายไปแล้วอะ
เราบอก
เอ้าแม่งยิงว่าว Oh my goodness โอเคเราจะไม่ยื้อเวลา
บันได ครับ จะไปยืนยิงจากข้างบนดีกว่าผมว่ายิงเล่นความดอกใหม่
เฮ้ยมันไม่เห็นว่ะ
แล้ว เอายาวดีกว่า
มันจะยากตรงนี้แหละ
สวัสดีครับกลับมาพบ
ลงไปอีกไหม
ครั้งนะครับกับ Minecraft ครั้งนี้มาเล่นอะไรที่แปลกใหม่นะครับจริงๆก็ไม่แปลกใหม่ใครเล่นเกมใน เซิร์ฟเวอร์ของ Minecraft เกมนี้คือ Draw It หรือว่า Draw My Thing นะครับที่หลายๆเซิร์ฟเขามีกันตอนแรกผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกมแบบไหนก็เลยลองเข้ามาเล่น เกมนี้คงจะไม่เหมาะผมสักเท่าไหร่
โอเค
อ๋อตอนนี้ผมเล่นสดครับเล่นสดเฮ้ยตอนชีวิต
รอดไม่รอดค่อยว่ากัน
อยากให้ผมเล่นดีๆผมช้าเลย
เฮ้ยมันน่าจะไม่เห็นแล้วนะ
ผมเร็วพิมพ์ยังไงเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเราบล็อกมาเยอะ
ผมพิมพ์ทันไหมผมพิมพ์ทันแต่ผมพิมพ์ช้าผมบอกแล้วผมพิมพ์ช้าเกมเนี่ยเลยไม่มองผมสักเท่าไหร่ ช้าไปหน่อยไม่กินแน่ ไม่กินแน่ ของแค่นี้ ช้ามาก อันนี้ไม่ได้โอ้ไม่ใครไม่ได้เหมือนกับเมื่อกี้ นานมากผมว่าให้ไม่มีปัญหาครับ
โอเค
ความเร็วในการ ผมรู้แล้ว อยู่ยังไม่
ชาร์จเลย
โคตรเสียดายครับอย่างนี้ผมเกมช้า
โอเคทำได้ดีก็ใช้ทริคนี้ก็ได้นะสำหรับด่านนี้ โอ้ Hello, what are you doing? Don't love me. GG yeah. โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็เราสามารถเอาทริคดีๆแบบนี้ไปใช้ได้นะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย